ครับ ผมก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งครับ อายุ ยี่สิบสอง ปี ที่ต้องการอยากจะมีรายได้ในระหว่างเรียนนะครับ เราก็ไม่อยากมีเขาเรียกว่าขอพ่อแม่นะครับ ขอเงินที่บ้านนะครับ มากมายบางทีเราก็เกรงใจเขานะครับ แล้วเราก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่เยอะ ผมเชื่อว่าวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยก็เป็นเหมือนผมใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราก็อยากจะหาอะไรทำครับ เพื่อที่จะมีรายได้ แต่ไออะไรทำเหล่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาครับผม ซึ่งโดยที่ตัวเองยังเรียนอยู่ แล้วก็รายได้เนี่ยของผลงานที่เราจะต้องทำในระหว่างเรียนเนี่ยก็ได้น้อยนะครับผม ผมก็เลยมองหาครับว่าอะไรที่สามารถตอบโจทย์ได้ แต่วัยรุ่นนะครับก็มาพร้อมกับคำว่าขี้เกียจครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยผมก็นอนดึกตื่นสาย ผมเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน แต่จะมีอะไรบ้างครับที่สามารถตอบโจทย์วัยรุ่นอย่างพวกเราได้นะครับ ผมก็ได้มาเจอกับระบบนะครับ iPower Online System ที่สามารถตอบโจทย์นะครับการทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้นะครับ นี่ก็เป็นระบบหนึ่งครับที่ผมเนี่ยทำงานผ่านสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญครับไม่ต้องลงทุนเป็นล้านเป็นแสนครับ ผมก็สามารถมีรายได้หลักหลายๆหมื่น หลักหลายๆแสนได้ด้วยนะครับกับระบบตัวนี้นั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับผมมีรายได้เฉลี่ยแล้วครับนาทีละสามบาทนะครับ ทุกวันนี้เช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนครับจับโทรศัพท์นะครับทำงานผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถได้รับโอกาสดีๆกับผมเนี่ยแบบนี้ได้ทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ